เออ ก็เราทำเราปล่อยแรงหรือเปล่า
ปล่อยอะไร
ถังแตก
ทำอะไรละแตก
นี่ละถังตัวนี้ละอ่าไม่เป็นไร
เออแตกช่างหัวมัน
ไม่เป็นไร ถืออันนี้ก็ใส่หัวไว้ก่อน เห็นไหมอันหน้าเขาเรียกอ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเล่นตรงนี้สักสิบนาทีสักสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเขาก็ขึ้นแล้วลูก แม่เก็บแล้วย่ายเก็บมือถือให้เขาเนี่ยย่ายเก็บใส่กระเป๋าไว้
เช่าต้องทำการแก้สมการ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
ลบสาม
อะไรนะ
ให้ลบสามอัน
ลบสามคืออะไร
ลบอันนี้ออก เมื่อกี้เป็นเลขนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเรือหนึ่งบวกหนึ่งปกติก็เป็นสองใช่ไหม
ให้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามโดย โดยแก้สมการ
ลบ ไม้ขีดสามใช่ไหม สองสาม
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไร คำถามต่อไป สอง บวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์
เดียว ว้าว
โดยยกไม้ขีดแค่หนึ่งก้าน
เนื้อ ใช่ เท่ากับใช่ไหม ลบ หนึ่ง รอ ยา ยา นี่ ลบ ลบ หนึ่งย้ายหนึ่ง ลบหนึ่ง ย้ายหนึ่ง
ย้ายเป็นอะไร ย้ายเป็น
ลบหนึ่งย้ายหนึ่ง โจทย์ถัดไปไม่มีแล้ว
โอ้อะไรเนี่ยคิดโจทย์เองสิ
แล้วถังนมอยู่ไหนอ่ะ
ทางทางทางหูหิ้วเหรอ
ถังเล่นอ่ะ เออ
อยู่กับยายนู้นเปล่า
เดี๋ยวให้ ป๊าป๊าถังหูที่เรานอนอยู่ไหน
อะไร บ๊ายบาย
ยายวางนี่ไง ยายมาวางตรงนี้นะ ภาษา อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปพ่อแม่ลูกก่อน อ้าว
มันคือจานร่อน
อ่ะมา
เอามาขอถ่ายรูปหน่อยนนท์ครับ
เอานอนถ่ายรูป
นนท์ลูก
นอนหันมาหันมาถ่ายรูปกับหมาหน่อย
นนท์ นนท์
นอนนอนหันมาถ่าย
นนท์
อู้
เออ
วิว
อ้าว อ้าวเดี๋ยวให้ยายถ่ายให้
ถ่ายกับครอบครัวหน่อย
เอามามานนท์นนท์ระวังแก้วนะลูกโอ้หาดนี่บ่ไหวว่ะแม่ เศษแก้วหลาย
เสเรือเลย เดี๋ยวลูกหลานมาไปเหยียบมันนะ
นนท์มานี่เร็วๆถ่ายรูป เอาแก้วโค้กมาอ่าเดี๋ยววางก่อน
ไปยืนถ่ายค่ะ
อ่ะนนท์ถ่ายรูปเร็ว
มา
อ่ะเร็วๆถ่ายรูป
สวัสดีครับยาย
เออ
ยายกระโปรงเขียว
พุงเหลือง
กระโปรงยายกระโปรงเขียว
ชี้ไม้ชี้มือหน่อย
เอ้
อ่านนนชี้ไม้ชี้มือหน่อยเหมือนมาม่าน่ะสวยมากเลยอ่าเรื่อยๆสามคนชี้ไม้ชี้มือ
กลางมือกลางมือกลางมือ
สวยมากเลย
กลางมืออย่างนี้เออ
เฮ้ย
เออสวยโอ้สวยสวยกล้องนี้สวยจังเลย เออ ไอ้นนท์ก้มหน้ามองไม่เห็นเลย
นนท์มองหน่อยลูก
สวยค่ะสวยมากเลย
คุณยายขอมุมนั้นเนี่ย มุมทางนี้
ที่เห็นเรือเยอะๆค่ะ
เออมันจะได้เห็น ภูเขา
แล้วเดี๋ยวเล่นจานร่อนกันดีกว่าเอาไหม
เออ เออ
อืม จานร่อน
มืดไปปรับ
อ้าว
เออ
ด้วยมืดไปปรับ มืดไปปรับกันนะคะ
เออ มือไปปรับเอายังไง
เออมืดมืดอยู่
อ่ะคุณยายก็ปรับตั้งแต่แรกเลย
เบิ่งคุณยายรู้สิบอก
ปรับไม่เป็น มันมืด
คุณยายจิ้มคุณยายจิ้มนี่แมันบออ่ะนนท์นนท์ไปอยู่ข้างป๊าป๊า แล้วก็ตรงลูกตรงตรงนี้ถึงว่าตรงสวน เออ
ทำไมมือถือเล็กจัง
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวสิพ่อลูก อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะนนท์
อ่า
ว้าวน่ารักมากเออ
เออ เดี๋ยวข้าไปทำเป็นภาพการ์ตูนให้ไหม
แม่ต้องเออแม่ต้องมุมนี่แม่ต้องมุมนี่
เอาไหม
เอา
แล้วเป็นเพิ่มไอ้บุญรอดด้วยนะ
แม่แม่ต้องมุมนี่
นนนนเงยหน้าขึ้นมาค่ะ
อ่ะนนท์นนท์นนท์เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
เพราะว่า
แต่มันมืด
เออ
อ่า
เออ
ดึงไว้บ่ได้ค่ะเพราะว่ามันแบบมันแค่แป๊บ
เป็นไร อ่ะ
ไปหยิบเอาน้ำมาเทใส่นี้ให้
เดียว
เดี๋ยวสิ
หน่อยจะทำเป็นจานร่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่ามามานี่แม่แม่ อ่ะนนท์เร็วๆลูกนนท์นนท์นนท์เร็วๆนนท์เร็วๆยายยิ่งถ่ายไม่ค่อยเป็น
เอานอนนอน อ่า เนี่ย หนึ่งสองสาม โอ้ยทำไมยายเดินสักใกล้เลย มานี่มามานี่
ยายเห็นเลยเห็นความหล่อของน้องนนท์ไง
โอ้ย
ยายกดหินมานี่ยายจะกดหินมา
รถ
ยากดฟัน
อะไรนะ
ยายกดฟันยายถ่ายอะไรของยายวะเนี่ย
ไม่รู้เออไปถ่ายใหม่เลยยายเนี่ยไม่ได้เลยยาย
คุณยาย
หรือหรือถ่ายหนุ่ยถ่ายเองจ้ะ
อ่ะมามามา ปี้ปี้เองก็ได้ อ่ะนนท์นนท์ถอยถอยถอย
นนท์ถอยมาถอยมา
ถอยถอยถอย
เออ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายกับป๊าป๊าสองคนอ่ะเดี๋ยวมาม่าถ่ายมุมนี้ให้
นี่เจ๋วไหมเดี๋ยวเราไปทำเป็นรูปการ์ตูนกัน พ่อลูก
อ่ะนนท์มาถ่ายให้ป๊ากับม้าหน่อย
สวยๆนะ
สวยๆไหม
เดี๋ยวตั้งดิ
อ่ะแนวนอนก็ได้อ่ะ
เอามา อ่าอ่า เออ เห็นขาเห็นหัวไหม
ไหน
นี่เอาเอามาอาจารย์ไหมป๊าป๊า
โอ้โหเฮีย
เออ
ถ่ายสวยกว่าคุณยายอีก
เออเอามาน้องอาจารย์มา
ตั้งตั้งกล้องไว้
นี่รับแล้วครับ
ไปไหนแล้วนะ
คนจะเล่นอย่างนี้ อันนี้คือที่ขุดดินดีไหม เวลาขุด ปกติเราต้องขุดอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะหักไหมอ่ะ
แต่เราไม่ได้ขุดอย่างนี้แล้วเราขุดอย่างนี้ดู
ใช้ระบบหมุนเหรอ
ดูนะ ใช้หมุนเอา นี่ได้ดินละ เห็นไหม
เออ
เห็นไหมกลวยดิน
เออ แล้วก็เอาดินออกด้วยดิ
ไม่ต้องเอาดินออก แล้วก็อันนี้ แล้วก็เปิดออกมา
อืมเป็นไร เป็นหลุม
แล้วก็ตัดครึ่งตรงนี้หนึ่ง
อืม
S O S
เออช่วยเหลือ
ลบให้หมดเลย
อ่ะหันมายิ้มใส่กล้อง
มาม่าปกติเราต้องใช้ฝาขวดแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมมาม่า
ใช่
ปกติเราต้องใช้ฝาขวดแบบนี้ใช่ไหม
นนท์นนท์ขอใหม่เมื่อกี้ เออยิ้มมองกล้อง เออหล่อมากลูกนี้
เฮ้ยมันจะ
อ่ะให้ดูหล่อไหม หล่อไหม
หล่อแต่ว่ามันกลัวมันไม่อยากขุดลึกเกินเพราะกลัวเจอลาวา
โอ๊ยไม่เจอหรอก
ลาวาชิคเก้น
มาม่าจะลงทะเลแล้วนะไปด้วยกันปะ
แม่ไปสระว่ายน้ำได้ไหม
ไปไหมเดี๋ยวค่อยขึ้นสระว่ายน้ำแป๊บนึง ขอลงทะเลหน่อยไป ไปกับมาม่าไหม
เรากำลังขุดทรายอยู่เนี่ย
เออไปกับมาม่า
เฮ้ย เครื่องดูดฝุ่นมามา
เออไป
แม่เห็นเครื่องดูดฝุ่นไหม
เอามามาลงทะเลกับมาม่ามา
มันทำสวยไหมแบบไหมอ่ะ
เออเครื่องดูดฝุ่น